สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลฉัตรพงษ์จันเพนประธานคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนชุมแพศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ด้วยโรงเรียนชุมแพศึกษาของเรานะคะ ได้กำหนดจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในงานนนทรีคืนช่อ ช่อสอคืนถิ่น ในวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อระดมทุนในการสร้างห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งห้องสมุดของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีอายุการใช้งานที่มากพอสมควรแล้ว อีกทั้งยังต้องใช้เงินทุนจำนวนมากนะคะ ในการปรับปรุงและซ่อมแซมค่ะ ประกอบกับตอนนี้นะคะ โรงเรียนชุมแพศึกษาของเราก็ได้ก่อสร้างอาคารใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นอาคารสูงทั้งหมด สี่ ชั้น และมีใต้ถุนโล่ง ทางคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนชุมแพศึกษา จึงเล็งเห็นว่าสมควรสร้างห้องสมุดใหม่ที่มีความทันสมัย และเหมาะแก่การใช้งานในยุคดิจิทัลค่ะและเพื่อให้สมกับรางวัลที่โรงเรียนของเราได้รับมานะคะ เช่น รางวัลห้องสมุดดีเด่น ห้องสมุดโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันจะขอแนะนำห้องสมุดใหม่ ซึ่งเป็นโมเดลที่ครูและนักเรียนโรงเรียนชุมแพศึกษา ได้ร่วมกันวาดและวางแผนเอาไว้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ห้องสมุดแห่งนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร โดยมีการแยกเป็นสัดส่วนดังนี้ค่ะ ในโซนด้านหน้านะคะ เราเข้ามาก็จะพบกับรูปของหลวงปู่สายทองเตชะธัมโม ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ในการจัดสร้างห้องสมุดแห่งนี้ค่ะ ผ่านประตูเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับห้องสมุดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ที่จัดขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ ด้วยความมุ่งหมายที่จะให้เป็นหนังสือที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนค่ะ และในด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ใช้ในการติดต่อสอบถามกับบรรณารักษ์โดยตรง ในการเข้าใช้ห้องสมุดค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ จะเป็นโซฟารองรับสำหรับนักเรียน ครูหรือผู้ที่เข้าใช้บริการในห้องสมุดค่ะ ที่จะใช้ในการนั่งพักผ่อนหรือนั่งอ่านหนังสือค่ะและในโซนด้านในสุดนะคะ จะเป็นห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะมีผลงานที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะคะ ทั้งผลงานพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์แปล และหนังสือเฉลิมพระเกียรติ ให้ผู้ที่มีความสนใจได้เข้ามาศึกษาร่วมกันค่ะ และถัดมานะคะคือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ จะประกอบไปด้วยโต๊ะและที่นั่งสำหรับนักเรียนที่จะยืม iPad หรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการสืบค้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีคอมพิวเตอร์ที่พร้อมแก่การใช้งานในการสืบค้นข้อมูลด้วยค่ะ และต่อมานะคะคือชั้นหนังสือที่ถูกเก็บหนังสือรวบรวมไว้อย่างหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะหนังสือที่มีคุณค่าและควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเดินรอบชั้นวางหนังสือได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีห้องสำหรับนักเรียนเพื่อใช้ในการทำงานหรือศึกษาสื่อสารคดีแบบกลุ่ม มีความเป็นส่วนตัว และมีบรรยากาศโดยรอบที่เหมาะแก่การใช้งานในการเรียนรู้สื่อต่างๆด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้องสมุดที่ครูและนักเรียนได้ร่วมกันวาดและวางแบบแผนเอาไว้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโมเดลนี้จะเกิดขึ้นในรั้วเขียวชมพูแห่งนี้ของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอเชิญชวนพี่ๆศิษย์เก่าโรงเรียนชุมแพศึกษา และพี่ๆช่อนนทรีทุกๆช่อนะคะ กลับมาร่วมงานผ้าป่าในงานนนทรีคืนช่อ ช่อสอคืนถิ่น ในวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะจะมีกิจกรรมทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะคะ โดยมีกำหนดการดังนี้ค่ะ ในภาคกลางวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นขบวนแห่ผ้าป่าจากหน้าโรงเรียนชุมแพศึกษา ถึงอาคาร สี่ โดยวงกลองยาวโรงเรียนชุมแพศึกษาค่ะ ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะเป็นการทอดผ้าป่าที่อาคาร สี่ หรืออาคารใหม่ที่เราจะสร้างห้องสมุดขึ้นนะคะ และในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธกริตาอาภาธรรม พระพุทธรูปประจำโรงเรียน และกิจกรรมรดน้ำขอพรครูเก่าเนื่องในวันสงกรานต์ณศาลาลานธรรมลานทองค่ะ และในส่วนกิจกรรมในภาคกลางคืนนะคะ จะเริ่มต้นที่เวลา สิบแปดนาฬิกา มีการรับลงทะเบียนเข้างานนะคะ และมีวงดนตรีต้อนรับพี่ๆศิษย์เก่าเข้างานค่ะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ พิธีเปิดกิจกรรมนนทรีคืนช่อ ช่อสอคืนถิ่น ครูเก่าพบศิษย์เก่า สรุปยอดผ้าป่าและต่อยอดผ้าป่าค่ะ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ พบกับศิลปินวงฮันแนว เจ้าของบทเพลงบักแตงโม
โอนั้นบักแตงโม โอนั้นบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอคือมนูนอองตองแช่โอคือเป็นตะมันยกรองแท่นนอ อาดเดี๋ยวจะ
และในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับศิลปินวงถั่วงอกค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดิฉันขอเชิญชวนพี่ๆทุกคนมาร่วมกิจกรรม เพื่อให้น้องๆได้มีห้องสมุดที่ทันสมัย และเหมาะแก่การใช้งานในยุคดิจิทัลค่ะ